เราเถิดองค์ทรงชัยจงรักจอมไทยถวายชี
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 โดยมีผู้จัดทำดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวพิมวันมิ่งเมืองค่ะ
ดิฉันนางสาวธิติการ ท่านทองค่ะ
และดิฉันนางสาวรัตยา วิสาค่ะ
โดยที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัจจุบันประสบปัญหาเรื่องฝุ่นจำนวนมากในอากาศทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ โดยเฉพาะผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำวัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาหารูปแบบประดิษฐ์เครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 2. เพื่อหาวิธีการกำจัดมลพิษฝุ่นละอองขนาดเล็กฝุ่นละอองขนาดใหญ่ให้มีประสิทธิภาพผ่านเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 สมมติฐานของโครงงานเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 มีประสิทธิภาพเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องฟอกอากาศแบบไส้กรองมาตรฐานค่ะ
วิธีการดำเนินงาน 1. ประกอบชิ้นส่วนเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 2. ทดสอบการทำงานของเครื่องฟอกอากาศ ผ่านการตรวจสอบระบบฟอกอากาศแบบเปียก การเก็บตัวอย่างฝุ่นผ่านเครื่องเก็บตัวอย่างฝุ่น การเก็บตัวอย่างฝุ่นผ่านกระดาษกรองที่ติดอยู่กับเครื่องเก็บตัวอย่างฝุ่น การเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อไปวัดค่า pH ในสารละลาย 3. ทดสอบประสิทธิภาพ ในการดักจับฝุ่นละอองและก๊าซมลพิษต่างๆ โดยเราจะวัดค่า CO2 TVOC HCHO ผ่านเครื่องฟอกอากาศ 4. วัดค่ามาตรฐานการทึบแสงเพื่อนำไปใช้ในการเปรียบเทียบกับกราฟมาตรฐาน 5. วิเคราะห์ค่าความทึบแสงเชื้อจุลินทรีย์และค่า pH ในน้ำที่อยู่กับสารละลายผ่านเครื่องฟอกอากาศ โดยตารางแสดงประสิทธิภาพการวัดมลพิษเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 จากการใช้หัวฉีดจำนวนต่างๆ มีผลดังตารางค่ะ การเก็บตัวอย่างมลพิษทางอากาศเมื่อผ่านเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์มีดังนี้ค่ะ 1. ฝุ่น เก็บตัวอย่างผ่านกระดาษกรองและวัดค่าการดูดซับแสง ประสิทธิภาพร้อยละ 97.54 2. แก๊ส CO2 เก็บผ่านเครื่องตรวจวัดแก๊ส CO2 มีประสิทธิภาพร้อยละ 73.25 3. TVOC เก็บโดยเครื่องตรวจวัดแก๊ส TVOC มีประสิทธิภาพร้อยละ 94.97 ค่ะ
4. HCHO เก็บโดยเครื่องตรวจวัดแก๊ส HCHO ประสิทธิภาพร้อยละ 93.10 5. จุลินทรีย์ ตรวจวัดโดยชุดทดสอบโคลิฟอร์มแบคทีเรีย ประสิทธิภาพไม่พบเชื้อ สรุปผลการทดลอง จากการผลิตเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 สรุปผลได้ว่าเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 มีประสิทธิภาพในการดักจับฝุ่นและมลพิษในอากาศได้ดีกว่าเครื่องฟอกอากาศแบบไส้กรองมาตรฐานค่ะ สังเกตได้จากกระดาษกรองฝุ่นจากเครื่องฟอกอากาศแบบไส้กรองมาตรฐาน ที่นำไปวัดมาจำนวน 5 ครั้งและนำมาหาค่าเฉลี่ยพบว่าได้ค่า 13.02 ลัก มีความสามารถในการดูดซับแสง จากแหล่งกำเนิดแสงคิดเป็น 97.54% สำหรับกระดาษกรองฝุ่นจากเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 แบบใช้หัวฉีดน้ำจำนวน 10 หัว ผลการเก็บตัวอย่างน้ำที่ผ่านการใช้ในเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 พบว่าหากออกแบบเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2 โดยใช้หัวกระจายจำนวน 1 หัว 2 หัว 4 หัว 6 หัว 8 หัว และ 10 หัว พบว่าการออกแบบให้ใช้หัวฉีดน้ำจำนวน 10 หัว จะทำให้ได้ประสิทธิภาพในการดูดซับมลพิษสูง โดยค่า pH 6.84 ในน้ำตัวอย่างมีค่าใกล้เคียงกับค่า pH ของน้ำเริ่มต้น ผลการนำกระดาษกรองฝุ่นที่เก็บตัวอย่างได้ไปตรวจหาเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย พบว่ากระดาษกรองฝุ่นที่ผ่านเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2มีผลเป็นลบหรือไม่พบเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย ผลการตรวจวัดมลพิษทางอากาศที่ผ่านเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2โดยการใช้เครื่องตรวจวัดก๊าซพบว่าเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2มีประสิทธิภาพในการลดมลพิษใน CO2 TVOC HCFO ได้ร้อยละ 73.25 94.97 และ 93.10 ตามลำดับค่ะ
เครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์เวอร์ชัน2ของเรา มี 3 ส่วนประกอบดังนี้ 1. การใช้น้ำเพื่อดักจับฝุ่นละอองในอากาศ 2. ระบบโอโซน และ 3. ระบบรังสี UVC ค่ะ โดยในการนี้เราใช้แผงโซลาร์เซลล์อัดประจุไฟฟ้าเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ วิธีการทำงานของเครื่องฟอกอากาศ 1. มลพิษและแก๊สต่างๆจะไหลผ่านมาเจอกับรูม่านน้ำเพื่อดักจับฝุ่นละอองในอากาศ 2. จะผ่านมาพบกับรังสี UVC และระบบโอโซน เพื่อฆ่าเชื้อในอากาศ และ 3. ไหลออกมาเจอกับพัดลมที่ผ่านระบบการฟอกอากาศของเครื่องฟอกอากาศไฮบริดมหัศจรรย์และเรายังใช้การเก็บค่าโดยการวัดค่า CO2 TVOC และ SCHO ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ